ว่าไงชาวตูน ขอแนะนำมังฮวาเรื่องเกมของยอดมนุษย์ วันหนึ่ง อารยธรรมใต้ดินบุกขึ้นมาบนโลก การโจมตีของทหารนั้นไม่สามารถทำอะไร monster ได้ แต่ไม่นานสถานการณ์เริ่มเปลี่ยน เหล่ามนุษย์ที่ได้รับพลัง เริ่มเข้าต่อสู้กับเหล่า monster หลังจากนั้นเหล่าวีรบุรุษทั้ง 7 ได้เริ่มเข้าโจมตี dungeon สุดท้าย แต่ทว่าศัตรูนั้นมีจำนวนมากเกินไป ทันใดนั้น ซอมุนยอบหนึ่งในวีรบุรุษได้ออกไปทวงเวลาให้เพื่อนๆ พระเอกได้ต่อสู้กับ monster จนปิดประตูได้ หลังจากนั้นผู้ที่รอดชีวิต พวกเขาได้รับทรัพย์สินมากมาย และมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้กลับมา หลังจากนั้นผ่านไป 17 ปี จู่ๆพระเอกก็ร่วงก็ลงมาจากฟ้าทำให้ผู้คนแตกตื่น พอเขารู้สึกตัวก็ได้อยู่ที่โรงพยาบาลซะแล้ว ซึ่งพอเขาได้รู้ว่าทรัพย์สินของเขาทั้งหมดถูกบริจาคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องคือ พระเอกมี skill เนตรวิเคราะห์ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ขีดจำกัดของใครก็ได้ สิ่งนั้นทำให้พระเอกแข็งแกร่งกว่าใครๆ แล้วหลังจากนี้พระเอกจะทำยังไงต่อ หลังจากหายไป 17 ปีกันนะ อย่าลืมไปหาอ่านกันนะ เกมของยอดมนุษย์